สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับเนาะเพื่อนๆที่กำลังรับชมนะครับ คลิปนะครับวันนี้ช่างกรได้มีเพื่อนนะครับเนาะเพื่อนในทางออนไลน์นะครับเนาะเขาแสดงความเห็นทาง Facebook นะครับ Facebook ผมก็สุภกรเลี่ยมพระถักเชือกศิลป์นะครับเพื่อนบอกว่าอยากจะลองทำบ้าง แต่ว่าหัดใหม่นะครับเนาะหัดใหม่ หัดใหม่นี่ผมแนะนำนะให้ใช้สองล้อเนาะมันจะได้ลดแรงอย่างเรานะครับของผมผมมีล้อเดียวล้อเดียวนะครับ ก็ทำตอนแรกนะครับผมก็คิดว่าที่ไปซื้อเขามันจะแพงไปหน่อยนะครับแต่ก็มาเฉลี่ยถัวเฉลี่ยแล้วทำอะไรแล้วมันก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่มากเพราะฉะนั้นซื้อดีกว่า <laughs> นะครับอย่างผมก็ทำเอาความสุขความได้ผมนะนะครับแล้วผมชอบหาอะไรที่มาทำเห็นแล้วก็ทำนะครับไปเรื่อยใช้ล้อเหล็กนะครับเนาะอันนี้มันก็จะไม่ฝืดนะครับซื้อที่ไหนซื้อที่ในกลุ่ม Facebook ก็ได้หรือว่าง่ายๆนะครับทุกวันนี้ทางออนไลน์ก็ที่นั่นที่สุดก็คือ Lazada นะครับเนาะแอป Lazada ครับทางตลาดออนไลน์นะก็ผมจะมาทำให้เพื่อนดูนะนะอันนี้ก็แนะนำเพื่อนนะครับที่เขาถามมานะครับนะก็จะอัพลงเป็น YouTube นะครับให้ชมกันนะครับก็มันแล้วแต่ความถนัดของใครของเรานะครับอยากทำแบบไหนก็ทำแต่เน้นนะครับใหม่ๆมือใหม่นะครับก็ให้ใช้ล้อคู่นะครับจะดีกว่านะครับล้อเดียวนะครับทีนี้ก็มาลองนะครับนี่หาตอนถ้าถ้าเราซื้อนะครับเขาจะมีแถมนะครับเบาะรองนะครับอันนี้หรือถ้าใครอยากสะดวกหรืออยากสบายนะครับเนาะก็ซื้อไอ้พรมอะไรนะที่เขาเป็นนั่นเล่นโยคะนะครับเนาะก็ได้นะครับเนาะก็ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับเนาะไม่ได้เก่งไม่ได้นั่นแต่ตอนนี้ผมก็ให้รางวัลตัวเองนะครับแล้วดูแลตัวเองก็คือด้วยการออกกำลังกายตัวนี้แหละนะครับตอนนี้ผมก็อยากจะเล่นหลายชิ้นอยู่แต่ตอนนี้นะครับเนาะก็โฟกัสที่ล้อกลิ้งนะครับนะคือลูกกลิ้งสร้างซิกแพคแล้วกันครับมันเป็นงานมันเป็นอะไรที่เบาๆนะครับก็มานะครับนะผมก็จะมาบอกนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับนะที่อยากจะ ฝึกนะครับใหม่ๆนะครับเนาะใหม่ๆนะเพื่อนๆผมอยากจะ ให้เพื่อนนะครับเนาะ หาที่ดันนะครับนะอย่างผมอ่ะอันนี้ก็คือที่ดันเป็นขา ไม้ขาไอ เตียงนะครับเนาะ เนี่ยคือจะให้ให้ดันติดไว้อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับนะคือมือใหม่นะครับเพื่อเพื่อ นะครับไม่ไม่ให้ ไม่กันกันพลาดนะครับเนี่ย ทีนี้นะครับ ก็ผมก็ดูเขามาเหมือนกันนะครับนะ ลักษณะ มือใหม่นะครับเนาะผมก็ทำอย่างนี้ก่อนครับ เราออกกำลังกายเราไม่ต้องไปอายใครนะครับเนาะ เพราะร่างกายเราเราดูแลนะครับเพื่อนๆลักษณะนะครับเนาะ คืออยากให้เพื่อนๆนะครับเนาะ ลองนะครับ ผม มันไอ้นี่ไกลไปอ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้คือหลังนะครับพยายามหลังอย่าอย่าแอนนะครับนะ หลังเพื่อนๆอย่าแอนลงนี้นะครับให้อย่างนี้นะครับให้เป็นหลังโค้งนะครับ ลักษณะทำใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆทำใหม่ๆให้ เอาไปแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยแค่นี้ก็พอนะครับเนี่ยหลังนะครับ สังเกตนะครับมือแขนตรงนะครับ ที่ผมดูมานะครับเนาะที่ผมดูมาผมก็ไม่ได้เก่งนะครับที่ผมดูมาก็ประมาณนี้ให้ตรงจับ นะครับ มือใหม่นะครับให้เน้น เน้นเป็นล้อคู่นะครับจะดีกว่านะครับเนี่ยเน้นปุ๊บ ขานะครับตรง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ยืดนะครับเนาะครั้งแรกนะครับเนาะเรายืดเอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับนะเอาแค่นี้ ดูกำลังเราแล้วก็โกกเนี่ยขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เอาแค่นี้ก่อนนะครับนะเนี่ย คือดูน้ำหนักนะครับน้ำหนักเราได้ประมาณนี้ นะครับ อย่างนี้ก่อนนะนะหัดทำอย่างนี้ก่อนในทีละห้าทีละสิบก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เนี่ยประมาณนี้นะครับให้อยู่ประมาณนี้ นะ ปั๊บเนี่ย ทีนี้ พอได้แล้วนะครับเนาะเราก็มา ให้มี นี่ครับระยะ ประมาณนี้ นะครับ ระยะก็จะอยู่ ประมาณนี้ เนี่ย แล้วก็ข้าข้างฝาได้ก็ดีนะครับเนาะ ผมไม่สะดวกเวลาทำคลิปนะครับเนี่ย ลักษณะก็อยู่ประมาณนี้ มันจะได้ชนนะครับ เนี่ย นะครับ หลังโก่งนะครับ หลังหลังต้องต้องอย่างนี้นะเป็นหลังเต่า นะครับเนี่ยเป็นหลังเต่าอย่างนี้ นะครับ ห้ามอย่างนี้นะมันจะทำให้ปวดหลังต้องอย่างนี้นะครับ เพราะผมเคยเคยมาแล้ว ปวดนะครับ อ่ะก็ ก็ทำประมาณนี้ เนี่ย นะครับ นี่นะครับ ขาเราก็ลงประมาณนี้ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ หลังนะพยายามโก่งนะครับอย่าอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะปวดหลังนะต้องอย่างนี้ครับ แป๊บ นะ อย่างนี้นะครับเนาะ ค่อยๆทำนะครับ อ่า มีอะไรดีๆผมก็มาแนะนำนะเพื่อนๆกันนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับเนี่ย ค่อยๆทำไปอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้ว อ่าทีนี้ก็ถ้าทำได้บ่อย คิดว่าถนัดแล้วนะครับหรือนั่นแล้วก็ขยับมาอีก ก็ได้นะครับเนี่ย ขยับแต่หลังนะครับอย่าลืมเน้นหลังหลังเราต้อง ให้เป็นโก่งนะครับหลังโก่งบ้านผมเอื้อนหลังโก่งนะครับให้เห็นหลังโก่ง เป็นสะพานสูงนะครับ ทอดสะพานสูงแต่ข้างหลังนะเมื่อมันทอดสะพานสูงข้างหน้านะครับ ลักษณะปั๊บ นี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับเนี่ยให้มันโกงโกงเนี่ยนะครับ ปั๊บ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บนี่ พอได้สิ แล้วนะครับนึกถนัดนะครับถนัดบ้างแล้วก็ถอยมานะครับ ถอยมาแบบนี้เราอยากให้มัน เอ่อ สุดในจังหน่อยนะครับนะเริ่มสิสุดละก็ปึ๊บ นี่นิดนึงนะครับเนี่ย ปั๊บ อืมประมาณนี้ ปึ๊บเนี่ย มา วันนี้ยังมาสุดพอนะครับอยากเอาหนาจุพื้นเลยก็ได้นะครับเนาะ คันเขาเปลี่ยนแล้วนะครับเนาะค่อยๆเฮ็ดไป เนี่ย ค่อยๆขยับมานะครับ นี่ปุ๊บนะครับ จับพยายามจับแล้วแต่ถนัดนะครับเอาถนัดจังไดก็ได้นะครับเนาะ วิจับจังสิ ก็ได้อ่ะ ปั๊บนะครับ อันนี้ สุดนะครับเนาะปั๊บ ปึ๊บนะครับนี่คือ การใส่กำลังนะครับพละกำลัง เขาสิมาหนักที่แขนแล้วนะครับแขนกับบั้นเอวนะครับเนาะดันเขานะครับ ตอนยืดไปนะครับเอาแขนนะครับ พอเขาดึงมาแล้วเขาใส่บั้นเอวซอยนะครับเนาะ ปั๊บนะครับ จังซี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ เห็นไหมครับ โอเคนะครับเนาะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเฮ็ดให้ เพื่อนนะครับเนาะที่ เพิ่นเบิ่งผมเฮ็ดนะครับเนาะเพิ่นบอกว่า เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแน่เด้อว่าซั่นนะครับผมกะเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้กะ ฝากไว้ครับให้พี่น้องเฮ็ดไปครับเอาตามที่เจ้าของถนัด ลางคนบอกว่าบ่มีเวลา บ่เป็นหยังครับเทื่อหาเทื่อสิบเฮ็ดไปโลด นะครับ เฮ็ดบ่อยๆเฮ็ดขยันเขาเดี๋ยวมันชินนะครับเดี๋ยวเวลามันมาเอง นะแล้วพี่น้องสิรู้ว่าเล่นล้อบักคิง นะครับหรือว่าล้อกลิ้งมันสนุกแค่ไหนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์สั่งก่อนด้วยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้สักวันนะพี่น้อง สวัสดีครับ